สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Save The Doge นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ ไปกันเลย เราจะเล่นด่านที่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบนะครับ อ่า ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบนะ ร้อยยี่สิบเอ็ดดิ เออ คือด่านเนี้ย ถามว่ามันง่ายไหม ก็ง่ายอะนะ แต่มันจะมียากบ้าง แต่ถ้าร้อย ร้อยอ่ะสามสิบไปแล้ว ผมว่ายาก อันนี้ยังไม่ผ่าน ผ่านแล้ว อันนี้ก็ผ่านโลด เอาดูมันผ่าน ปกตินี้ไม่ได้อ่ะทำอยากตรงมุมใบนะ แล้วด่านนี้อ่ะ ด่านนี้ก็จะต้องวาดใหญ่เลย เอ้า มือติดนะครับ เรียบร้อย ด่านนี้ จะต้องวาดอย่างนี้นะ น่าจะ น่าจะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้น่าจะวาดอย่างนี้นะ เพราะมันดันมาข้างหลังเราไม่มีหนามแทง ผมไม่กลัว ไม่กลัว แต่ตรงนี้ ตรงนี้จะต้องวาดยังไง วาดอย่างนี้ รอบเลย อืม เอานี่ต้องวาดอย่างนี้ มัวมัวตัวตัว ถ้าบางทีคนอื่นมาวาดแบบคิดมากไง คือแบบมันจะไม่ผ่านนะ แล้วเราจะวาดยังไง ตรงนี้จะวาดแบบตัวนี้ นี่ โอเค เรียบร้อย เหมือน เหมือนเครื่องหมายถูกมั้ง แล้วตรงนี้น่ะจำไม่ได้ว่าวาดยังไง อ่ะไม่ใช่ วาดขีดเส้นมาเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ เอา มันวาดเหมือนเหมือนโต๊ะนี่เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาแรง เอา โอเคผ่าน คือผมอยากกำลังจะวาดแบบ ขึ้นไปหาไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนไง ทำเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังง่ายอยู่นะ ก็ผ่านไปแล้วตรงนี้อะตรงนี้ ตรงนี้จะต้องวาดอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ด่านที่ร้อยสามสิบ ต่อไปก็ร้อยสามสิบเอ็ด นะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ